ยินดีต้อนรับทุกๆคนด้วยนะครับผมสู่ช่อง Kan Scala นะครับผม คลิปนี้ผมขอไม่เท้าความอะไรเยอะนะครับผมกับของสิ่งสิ่งนี้นะครับซึ่งของสิ่งสิ่งนี้เนี่ยจะมาทุกๆปีแต่จะมาเพียงแค่ปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นเองนะครับผมและจะมาทุกๆต้นปีอย่างนี้แหละฮะและสิ่งสิ่งนั้นก็คือถุงแห่งความโชคดีหรือเปล่านะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะครับผม Lucky Bag สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะจ๊ะนะจ๊ะนี่ อยู่ในมือผมเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ Lucky Bag ในปีนี้นะฮะ สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะครับของเพิ่งได้มาในวันที่ผมถ่ายพอดีเลยฮะสดๆร้อนๆเลยนะฮะใจจดใจจ่อไม่ไหวแล้วเพราะทุกคนก็ได้กันไปแล้วนะฮะและตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาลุ้นของใน Lucky Bag กันว่ามีอะไรบ้างนะจ๊ะมูลค่าของในถุง Lucky Bag น่าจะประมาณ สามพัน กว่าบาทนะฮะส่วนรายละเอียดของที่อยู่ด้านใน Lucky Bag นี้เดี๋ยวผมจะเอามาขึ้นไว้ข้างๆตรงนี้แล้วกันนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะฮะขี้เกียจอธิบายเยอะไม่ให้เสียเวลามากไปกว่านี้เลยครับผมถุงแห่งความโชคดีหรือเปล่านะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เกลียดมากเลยชื่อที่ผมตั้งเองเนี่ย ปีที่แล้วผมก็เคยตั้งชื่ออย่างนี้นะ Lucky Bag เนี่ยผมเคยเปิดไปแล้วสองครั้งนะครับผมถ้าใครยังไม่ได้ดู Lucky Bag สองครั้งที่ผ่านมาก็ปุ่มตัว ไอ อยู่ตรงนี้มุมขวาอยู่ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้เลยนะครับผมว่า Lucky Bag สองครั้งที่ผ่านมาเนี่ยได้อะไรไปบ้างนะฮะก็ไปดูย้อนหลังได้นะครับผมแต่ในครั้งนี้จะมาดูใน Lucky Bag ของปีนี้กันว่าจะมีอะไรบ้างในถุงนี้นะฮะไปดูกันเลยจ้ะไป บอกก่อนเลยว่าเพิ่งได้วันนี้เลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในถุง Lucky Bag เนี่ยจะมีอะไรบ้างตอนที่ได้ของมาเนี่ยลองคำคำดูแล้วรู้เลยว่ามีหมวกแน่นอน <laughs> แต่ไม่รู้ว่าเป็นหมวกลายอะไรนี่แหละนะฮะอ่ะนี่เปิดถุงเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวขอดูก่อนว่าไอ้กระหมวกเนี่ยคือหมวกอะไร โอ้ โอ้ยหมวกรุ่นสอง เดี๋ยวขอวางก่อนนี่จะบอกอะไรให้ของที่ตั้งอยู่ตรงนี้เนี่ยพวก Lucky Bag ทั้งหมดเลยแล้วดูนะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยของหล่น นี่แล้วดูนี่นะมีแล้ว <laughs> แล้วปีนี้ได้มาอีกใบเนี่ยนะโอ้อันนี้ของปีที่แล้วนะทุกคนยังไม่ได้แกะออกมายังไม่ได้ใช้เลยเลยนะทุกคนอย่างแรกเลยที่ได้จากของปีนี้นะฮะหมวกนะฮะวางก่อนวางก่อนชิ้นต่อไปล้วงละ อุ้ยรู้สึกว่าจะเป็นเสื้อว่ะ โอ้เสื้อคิมิวะ โอ้ยผมอยากจะให้ทุกคนย้อนกลับไปดูคลิปเมื่อปีที่แล้วเหลือเกิน <laughs> เสื้อคิมิวะมาอีกแล้วทุกคนนี่ปีที่แล้วก็ได้แต่เป็นไซส์ M นะฮะปีนี้ไซส์อะไรเนี่ยโห สอง เอ็กซ์ แอล โอ้โหใหญ่บักเอกมากเลยอ่ะชิ้นต่อไปคือ อุ้ยสมุดครับผมของจิวารุเดย์ฮะสมุดนะฮะจิวารุเดย์ฮะสมุดของรุ่นหนึ่งนะฮะมีรูปด้วยนะฮะมีรูปด้วยเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้รูปของ member รุ่นหนึ่งคนไหนนะฮะบอกก่อนนะฮะสมุดอะผมซื้อสมุดเปล่ามาแล้วเล่มหนึ่งนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรได้อีกเล่มหนึ่งก็ไม่เสียหายนะฮะมาดูต่อไปเลย อะไรเอ่ยอันนี้โอ้โหอะไรเนี่ยอ๋อมันคือผ้าเชียร์ของกีฬาสีอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนนะดูก่อนว้าวนี่โอ้โหผ้าเชียร์นั่นเองจ้านี่เป็นสีแดงด้วยนะฮะทำไมไม่เอาสีฟ้ามาให้ผมอะ <laughs> แต่ก็เก็บเอาไว้นะทุกคนสวยมากของกีฬาสีนะฮะดูชิ้นต่อไปเลย อุ๊บโอ้ทิชชู่ครับผมนะทิชชู่จากคอนรุ่นหนึ่งนั่นเองนะจ๊ะนี่นะฮะตอนที่ผมไปคอนเสิร์ตรุ่นหนึ่งนะฮะนี่ผมก็ซื้อทิชชู่มาแล้วด้วยนะฮะนี่ก็ยังไม่ได้ใช้เลยนะฮะรูปก็ได้เป็นรูปของลุงกรนะฮะไม่ได้ใช้เลยนะได้มาอีกกล่องหนึ่งแล้วนะฮะเดี๋ยวในนี้มีรูปด้วยเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าได้รุ่นหนึ่งคนไหนขออย่างเดียวปันต้องมา <laughs> ผมลุ้นสองอย่างเนี้ยต้องเป็นปันอ่ะน่าจะเป็นอย่างสุดท้ายแล้วล่ะนะว้าวในถุงหมดแล้วนะฮะเหลือแค่นี้ละนั่นก็คือนี่มีปฏิทินนะฮะนี่ยังไม่เห็นรูปนะอันนี้ผมเอา photo set บังไว้อยู่นะปฏิทินได้กี่ใบเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าใบปฏิทินมีห้าใบนะครับผมนี่นะวางไว้ก่อนอันนี้น่าจะเป็นรูปสุ่มนะนะรูปสุ่มของ Lucky Bag นะฮะวางไว้ก่อนนะฮะแล้วก็ photo set สามเซตโอ้โหมี photo set อะไรบ้างเนี่ย photo set เมชิกาของ ซี จี เอ็ม เมชิกามูกาเนะนะฮะ photo set ซิงห้าอันนี้ photo set Breakfast นะฮะนี่อันนี้ Breakfast อันนี้ photo set First Rabbit นะทุกคน photo set รุ่นสาม ของทั้งหมดที่ผมได้ใน Lucky Bag ก็ประมาณนี้นะฮะผ้าเชียร์เสื้อคิมิวะนะฮะหมวกรุ่นสองทิชชู่คอนรุ่นหนึ่งแล้วก็สมุดจิวารุเดย์นะฮะแล้วก็ photo set ทั้งสามเซตนะฮะ First Rabbit Breakfast แล้วก็เมชิกะนะฮะประมาณนี้นะครับเดี๋ยว photo set เซตเก่าๆเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวเราจะมาลุ้นของที่เป็นรุ่นหนึ่งก่อนแล้วกันนะฮะสมุดแล้วก็ทิชชู่นะฮะแกะออกมาเลยดีกว่าเดี๋ยวดูกันเลยว่ารูปได้ใครนะดูรูปในสมุดก่อนแล้วกันนะฮะว่าเป็น member รุ่นหนึ่งคนไหนนะฮะไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมากลุ้นเลยนะว่าเป็นรูปใครดึงมาเลยชวบว้าวสัจจังนะจ๊ะนี่นี่สัจจังนะครับผมรูปในสมุดนะฮะของจิวารุเดย์ทิชชู่กันบ้างนะฮะมีรูปอยู่นะครับ มาดูกันว่าในทิชชู่นี้ได้เป็นรุ่นหนึ่งคนไหนนะฮะโอ้โอ้ออกมาแล้วออกมาแล้ว เฮ้ย ได้ใครเอ่ยชวิงว้าวคุณมิลินอ่าอ๋อได้คุณมิลินนะฮะน้ำหนึ่งของเรานี่เองนะฮะอืมเรามาลุ้นตัวปฏิทินก่อนดีกว่าไหมเรามาดูตัวปฏิทินกันก่อนนะฮะว่าเป็นยังไงนะฮะมีห้าใบนะทุกคนมาดูปฏิทินใบแรกครับว่าเป็น member คนไหนนะฮะชวิงอุ้ยมิโอริว้าวแน่คนแรกก็มิโอริเลยคนต่อไปแวงว้าวมามิงนะฮะมามิงนะครับคนที่สองและคนที่สามชวิงอุ้ยมายูโอ้โหมายูมายูนะฮะมายูโอ้โหอ่ะมาดูคนที่สี่เป็นใครฟิงอุ้ยคัมมินคัมมินนะฮะโอ้โหสวยๆเท่ๆทั้งนั้นเลยนะต่อจากคัมมินคือใครชวิงว้าวน้องปิ๊งนะฮะอ่านี่คือปฏิทินทั้งห้าใบที่ผมได้นะฮะนะมิโอรินะครับมามิงนะครับนี่มายูนะมายูนะครับผมคัมมินนะครับคัมมินนะฮะแล้วก็น้องปิ๊งนะจ๊ะนี่นี่คือปฏิทินทั้งห้ารูปนะฮะที่เปิดได้ในวันนี้นะครับมารูปใน Lucky Bag กันบ้างดีกว่าไม่ต้องลุ้นอะไรมากเลยนะเปิดปุ๊บดูเลยดูผ่านกล้องนี่แหละนะฮะมารูปแรกเป็นใครชวิงอุ้ยเกรซว้าวเกรซเลย สวยมากรูปแรกก็เกรซเลยว้าวดูรูปต่อไปรูปที่สองรูปที่สองใน Lucky Bag นะจ๊ะชุบว้าวคัมมินโอ้โหคัมมินนะครับนี่ต้องมามองดูรูปให้มันชัดเจนก่อนนะว่าเป็นใครนะฮะอ่าคัมมินจริงๆนะฮะอ่ะถูกต้องชัดเจนนะฮะคัมมินนะฮะรูปต่อไปดูกันเลยชึ้งอุ้ยไข่หวานไข่หวานใช่ไหมเนี่ยสวยอ่ะ สวยมากสวยมากไปต่อเลยรูปที่สี่ชุบอุ้ยตาเฟมโอ้โหเอ้ยได้ตาเฟมโอ้โหน่ารักจังน่ารักโอเครูปนี้โอเคนะ <laughs> มารูปสุดท้ายครับรูปสุดท้ายดูสิฟิงว้าวใครเอ่ยมายูนะโอ้โหบอกเลยว่าชุดนี้จำแทบไม่ได้เลยว่าเป็นใครบ้างนะ <laughs> เออมายูนะฮะมายูนี่น่ารักนะสวยมากนะรูปใน Lucky Bag นี่คือสวยมากๆนะประมาณนี้นะครับผมสำหรับรูปใน Lucky Bag นะครับมาลุยกันต่อครับผมจาก photo set ใน Lucky Bag แล้วก็ปฏิทินทั้งห้าใบนะครับผมใน Lucky Bag นะฮะมา photo set ทั้งสามเซตนะครับที่เป็นเซตเก่าๆน่าจะเคยเปิดมาแล้วแหละทั้งเซต Breakfast เซตเมชิกะแล้วก็ First Rabbit นะฮะผมก็เคยเปิดไปหมดแล้วล่ะเรามาเริ่มจากเซต Breakfast ก่อนแล้วกันนะเซต Breakfast นี้น่าจะเป็นเซตของ บี เอ็น เค โดยเฉพาะนะครับผมมีรูปใครบ้างนะครับรูปแรกชึบเฮ้ยเฮ้ยอยู่ดีๆก็เป็นปัน รูปแรกก็ปันเลย <laughs> ซื้อคอมเรียบร้อยแล้วนะสำหรับเซต Breakfast ไม่เป็นไร แต่ก็เก็บเป็นที่ระลึกแล้วกันนะ โอ้ตกใจเลย <laughs> คามิที่หนึ่งในใจของผม อยู่ดีๆก็เจิมรูปแรกเลยเนาะสำหรับเซต Breakfast นะ ดูต่ออันนี้คือแบบไม่ต้องลุ้นแบบเป็นจริงเป็นจังเหมือนคลิปที่ผ่านมานะ อยากเห็นก็เห็นเลยนะ มาเซต Breakfast รูปที่สองจ้ะ ฟึบ โอ้โห น้องเข่ง เข่งนี่นานมากเลยนะ รูปที่สาม ชวิง เฮ้ย เนย โอ้โห เพื่อนเนยนะฮะ นี่เห็นชัดเจนนะงอรูปต่อไป ชวิง โอ้โห ใครอีกอะคามินอืเต็มตัวนะฮะ คามินนะฮะ น่าจะรูปสุดท้ายแล้วล่ะนะครับ ของเซต Breakfast นะฮะ ชวิง โอ้ คุณมิลินนะฮะ น่ารักนะฮะ ไปกันต่อเลยสำหรับ photo set เซตต่อไปเอา First Rabbit ก่อนดีกว่า เดี๋ยวเมชิกะไว้สุดท้าย เพราะว่าเป็น photo set ของ ซี จี เอ็ม เนาะ รูปแรกของ First Rabbit ชวิง ว้าว น้องเอิร์ธนะฮะ นี่น่ารักจังเลยหนอน้องเอิร์ธนะฮะ ต่อไปกันเลยรูปที่สอง ฟิง หุยเอิญอ่าเอิญเอิญนะฮะ ผมเคยได้แล้ว ถ้าทุกคนได้ดูคลิป First Rabbit นะ รูปที่สาม ฟิง ว้าว โยเกิร์ตนะฮะ โยเกิร์ต นี่เต็มตัวเลย สวยนะจ๊ะ สวยนะฮะ ไปรูปต่อไปเลย รูปที่สี่ของ First Rabbit ชิง ว้าว เจ้าเข็มนะฮะ นี่ สวยมากเลยนะฮะ ผมก็ได้รูปนี้ไปแล้วนะสำหรับน้องเจ้าเข็มนะฮะ แล้วก็ซ้ำด้วยนะ <laughs> รูปสุดท้ายของ First Rabbit ชิงป๊อปเปอร์จ้า โอ้โห นี่ป๊อปเปอร์นะฮะ รูปนี้น่าจะไม่ซ้ำนะ เออ เดี๋ยวเก็บไว้เป็น semi แล้วกันนะฮะ โอเคครับผม ผ่านไปแล้วสำหรับ photo set First Rabbit ที่อยู่ใน Lucky Bag นะครับ photo set ต่อไปครับ เป็นของเมชิกะมุกเนะนะฮะ เซตซิงเกิลที่สี่นะครับผม รูปแรกเลย ดูซิ เปิดประเดิม ซี จี เอ็ม โฟร์ แปด ด้วยใคร ชิง ฟ้าใส นะฮะแน่ รูปแรกนะครับฟ้าใส รูปต่อไปเลยรูปที่สองชิง ว้าวฟอร์จูน โอ้โห นี่ center เมชิกะนะฮะ สวยงามเลยนะฮะ ไปรูปที่สามกันเลย ดูกันเลย ชิง น้องปิง โอ้โห น้องปิงเลยนะจ๊ะ นี่สวยมากนะ รูปที่สี่ ฟิง ว้าว ออมมี่ออมของเรานั่นเอง นี่โนหนึ่งของ ซี จี เอ็ม ของผมเองนะฮะเนี่ย รูปสุดท้ายแล้วของเซตเมชิกะนะฮะ ฟิง ว้าว น้องเหมย นี่น้องเหมยนะฮะอ่าประมาณนี้นะครับผมสำหรับ photo set ใน Lucky Bag ทั้ง สาม เซตเนาะเซต Breakfast First Rabbit แล้วก็เซตเมชิกะนะครับผมที่เอามาเปิดกันประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับของทั้งหมดที่ผมได้ใน Lucky Bag ปี สองพั พันยี่สิบสาม นี้นะฮะใครได้เหมือนกันกับผมบ้างนะฮะคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมลองมาแชร์กันหน่อยนะครับว่าได้เหมือนกันกับผมหรือเปล่านะฮะทั้งหมดของคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับถ้าชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยละกันนะฮะและย้ำอยู่ตลอดนะครับผมว่าถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆในช่องของผมนะฮะอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Kan Scala ด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในช่องของผมนั่นเองนะจ๊ะ Facebook Twitter แล้วก็ ไอ จี นะครับผมทุกๆช่องทางการติดตามก็ไปติดตามกันได้ไปพูดคุยกันได้นะครับผมนี่อยู่ตรงมุมซ้ายล่างตรงนี้แล้วนะฮะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับฝากด้วยนะจ๊ะในวันนี้ลากันไปก่อนนะครับทุกคนแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็ต้องรอติดตามกันให้ดีๆเลยนะฮะวันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายนะจ๊ะของในปีนี้โอเคเลยนะเยอะด้วยนะบ๊ายบายจ้า